เขามีสามีแล้ว
ตายแล้วอย่างนี้ก็รู้หมดอะสิ
ใช่ครับเขารู้แล้วครับว่าคุณแล้วใช่ครับผม
โดนมีเจ้าของโดนจับจองแล้ว
บางทีไม่มีสามีก็โดนได้
มีสามีแล้วถูกต้องไหมครับ
พี่โตติดหรือเปล่าล่ะคะ ถ้าพี่โตไม่ติดหนูก็ไม่ติดค่ะ
คุณสุภาพสตรีท่านนี้นะคะ แต่งงานแล้วก็จริง แต่ว่าชีวิตของเธอคนนี้กว่าจะได้แต่งงานได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ
หมายถึงว่ากว่าจะมีได้เนี่ยมันเหนื่อยใช่ไหมคะ
มีสามีด้วยแล้วเนี่ยก็เลยไล่อยู่เลยว่ามีใครบ้างที่แบบรุ่นเดียวกันแล้วมีสามีด้วย
อุ้ยทั้งวงการแล้วมึง
เออเยอะนะ เยอะนะ
เอ้าไม่รุ่นเดียวกันบางคนเขาก็ยังเป็นแฟนกันอยู่ไงยังไม่ได้มีสามี
ไม่เขาอาจจะโกหกพี่ก็ได้นะว่าเขามีสามีอ่ะ
ณนนท์กลับบ้านกับพี่ไหมอะ
เหมือนเขาแบบว่าเขาหิวเนอะหรือยังไงก็ไม่รู้ว่านักร้องหลังกำแพงเหมือนไม่กินข้าวเย็น
เสียงเนี้ยมีสามีแล้วชัวร์
รู้ได้ไงอ่ะ
ทำไมอะฟังจากเสียงรู้เลยเหรอคะ
คุณฟังจากเสียงคุณก็รู้เลยว่าคนนี้มีแล้วเงี้ยเหรอ
ใช่
จริงเหรอคะพี่โตเสียงที่เรา